หลอน ปั่นประสาท และสยองขวัญที่สุดในเกม HomeSweetHome Survive กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย ลุงป้าน้าอาและตะลุงข้างบ้านทุกท่านนะครับ จากคลิปรวมเสียงของพี่เอกทั้งสองคลิปที่ผมได้เอามาให้ฟังกันนั้น มีหลายคอมเมนต์บอกว่า เสียงพี่เอกไม่ค่อยน่ากลัว ไม่เหมือนฆาตกร เสียงพี่เอกนั้นค่อนข้างที่จะขำและฮา เอาละครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับเสียงที่ หลอน ปั่นประสาท และสยองขวัญที่สุดในเกม HomeSweetHome Survive ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปพบกับฮาร์ด ฆาตกรตัดมือกันได้เลย
เชื่อแม่ห้อยพระดีกว่า โอ้โหไม่เจ็บหลอกมั้ง เด็กดื้อต้องโดนอะไรโดนตัดมือยังไงล่ะ เอ้ย ว้าว ไอ้ เอ้ย ว้าว ไม่ร้องไม่ร้อง มือเนี่ยขอไปละกันนะ โอ้ มือนี่ ขอไปแล้วกันนะ ไอ้ ตบไปที มานี่เลย มือนี่ไม่ต้องเล่น มือนี่ ขอไปแล้วกันนะ นั่นไง
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเสียงของพี่ฮาร์ท ที่สุดสะพรึง หากทุกท่านยังไม่ได้รู้สึกกลัว หรือสยองขวัญ ผมให้แนะนำทำตามนี้ครับ ให้ทุกท่านจ้องมองภาพที่ผม จะขึ้นต่อไปนี้จ้องไปในดวงตาสีแดง ภายใต้หน้ากาก อันน่าสยดสยอง แล้วมาฟังท่อนนี้ อีกครั้งหนึ่งครับ จ้อง ห้ามกระพริบตา
เด็กดื้อต้องโดนอะไรโดนตัดมือยังไงแล้ว เอ้ย เอ้ย ไม่ร้องไม่ร้อง มือนี่ ขอไปแล้วกันนะ มานี่เลย มือไม่ต้องเล่น
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเสียงที่ได้ยิน มันต่างจากเดิมจากสิ่งที่คุณเคยคิดอยู่หรือเปล่า สำหรับตัวผมนั้น มันเหมือนกับว่า ตัวของพี่ฮาร์ทหรือ The HEARTROCKER กำลังมีความสุข กับการที่ได้เข่นฆ่าได้ไล่ตัดมือผู้คน ที่มาทำให้ชีวิตตัวเอง ต้องพังทลาย และทำให้น้องสาวที่เหลือเป็นคนสุดท้ายของครอบครัว กลับต้องมาจบชีวิต หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย